สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันบนแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Capcut นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับวิธีการลบฉากหลังนะครับ ก็คือบางทีมันต้องเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ใช่ไหมครับ หรือถ้าไม่เป็น พี เอ็น จี เนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะมีฉากหลังติดมาด้วยนะครับ แต่ว่าเจ้า Capcut เนี่ยมันพิเศษตรงที่มันสามารถลบฉากหลังออกไปจากรูปได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อแม้อยู่นิดนึงครับ ก็คือรูปที่เราจะเอามาลบฉากหลังทิ้งเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องไม่สีกลืนกับฉากหลังนะครับ เพราะว่าถ้าสีมันกลืนกันเนี่ยมันจะลบทิ้งไปหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูครับบนแอป Capcut นะครับ ไม่ยากครับ ตอนนี้นะครับให้ทุกคน Import ไฟล์เข้ามาก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เลือกรูปพื้นหลังเอาไว้แล้วหนึ่งรูปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวการ์ตูนเนี่ยมาใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ โดยการลบพื้นหลังทิ้งนะครับ ให้มีแค่ตัวการ์ตูนของผมนะ อ่ะทำยังไงมาดูกันครับ เราดูที่ข้างล่างนะครับ แถบเครื่องมือเนี่ยให้เราจิ้มไปที่ Overlay ครับ อ่ะให้เพิ่ม Overlay นะครับ เพิ่มรูปภาพที่เราต้องการเข้ามาแบบนี้นะครับ อ่ะผมเลื่อนให้ดูครับ อ่ะเห็นไหม อันนี้คือรูปของผมที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ฉากหลังนะ อ่ะผมจะทำการลบพื้นหลังออกนะครับ ลบง่ายๆไม่ยากครับ ให้เราจิ้มไปที่ฟุตภาพที่เราเพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็เลื่อนด้านล่างมาครับ จะมีหัวข้อที่เขียนว่าลบพื้นหลังนะครับ ให้เรากดหัวข้อลบพื้นหลังครับ ปึ๊บ เขาก็จะทำการ process และลบพื้นหลังทิ้งให้นะครับ อ่า เห็นไหม เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราจะย่อขยายนะครับ จะวางตรงไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะตกแต่งเพิ่มเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ปรับความงามนู่นนี่นั่นนะครับ หรือว่าจะคัดลอกเพิ่มนะครับ อ่ะ ปรับค่า opacity นะครับ ค่าความทึบแสงนู่นนี่นั่นก็ปรับได้หมดปกตินะครับ สมมติผมจะปรับให้มันจางนิดนึงนะครับ ปรับ opacity ประมาณสัก ยี่สิบห้า แล้วขยายใหญ่นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ก็ได้ภาพตามนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากเลยการลบพื้นหลังบน Capcut นะครับ อันนี้เป็นส่วนของภาพนะ แล้วถามว่าวิดีโอลบได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอกันบ้างครับว่าวิดีโอเนี่ยมันสามารถจะลบพื้นหลังได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็เปิดวิดีโอขึ้นมาหนึ่งไฟล์นะครับ ขอบคุณวิดีโอสวยๆจาก pexels dot com นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นวิดีโอเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะทำการลบฉากหลังนะครับ ให้เหลือเฉพาะตัวผู้หญิงคนนี้นะครับ ก็ทำวิธีกันเลยครับ จิ้มไปที่ฟุตวิดีโอครับ เลื่อนด้านล่างมาครับ แล้วก็กดไปที่ลบพื้นหลังนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เขาก็จะทำการลบให้นะครับ ก็จะคำนวณปึ๊บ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 นะครับ รอมันโหลดที่มุมซ้ายล่างแป๊บเดียวครับ พอเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรียบร้อยครับ สามารถใช้งานได้ละ อ่ะ เดี๋ยวผมเพลย์ให้ดูครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ฉากหลังก็ถูกลบไปแล้วนะครับ เหลือแต่ตัววิดีโอของตัวผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่ไม่มีฉากหลังนะครับ ทีนี้ถามว่าวิดีโอกับภาพนิ่งทำเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ มันทำเหมือนกัน มันลบเหมือนกันเลย แต่ว่าต้องเลือกวิดีโอกับภาพนิ่งเนี่ย ที่สีมันตัดกับพื้นหลังสักนิดนึงนะครับ อย่าเลือกให้มันกลืนกัน เพราะถ้า มันกลืนกันจนเกินไปเนี่ยมันจะลบไม่ได้นะครับ มันจะลบทั้งตัว Object ตัววัตถุแล้วก็ตัวพื้นหลังไปด้วยเลยนะครับ อย่าไปเลือกให้มันกลืนกันจนเกินไปนะครับ ก็เลือกที่มันต่างกันนิดนึง ผมว่าแค่นี้ก็ทำงานง่ายขึ้นแล้วครับ ไม่ต้องไปพึ่ง พี เอ็น จี หรือว่า Green Screen บ่อยนักนะครับ ก็สามารถเลือกได้ด้วยอ่ะประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย